สวัสดีครับ วันนี้ก็ ออกมา นาแต่ก็เช้านะครับตอนนี้อากาศก็6 โมง หน่อยๆนะครับซึ่ง วันนี้ ปลายฝนต้นหนาวก็อากาศดีนะครับอากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะครับ ก็ สดชื่นนะครับ อากาศดีนะครับ ครับวันนี้นะครับ ผมก็อยากจะให้ท่านพาท่านผู้ชมมาดูมาชมกันนะครับ เนี่ยครับหลายคนอาจมองข้ามนะครับที่โดยไม่ได้ ใส่ใจนะครับที่ต่อไปท่านจะแค่ปลูกไว้กินท่านผู้ชมจะปลูกไว้กินเนี่ยนะครับ ก็อาจจะไม่มี ยอดให้เก็บเลยนะครับให้เรากินเลยจะปลูกไว้ ตามข้างบ้าน ตามกระถางก็ดีนะครับ ต้นสองต้นเนี่ยนะครับก็ไม่ควรจะ มองข้ามในสิ่งนี้ไปนะครับอันนี้ก็คือโหระพานะครับโหระพา เริ่มหงิกแล้วเนี่ยนะครับเริ่มหงิกแล้ว ก็ผมดูก็ยังไม่มีตัว กินเลยโหระพานะครับพืช3อย่างนะครับ นี่นะครับ พื้นที่ไม่กี่ตารางวานะครับ ทำรายได้หลายตังค์นะครับ นี่ก็ต้นมะรุมนะครับมะรุม มีทั้งต้นมะรุมต้นมะละกอนะครับ แสงแดดเริ่มออกแล้วนะครับ มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่มะรุมนะครับ รอบๆก็เป็นต้นมะขามนะมะขามใหญ่มะขามกระดานนะครับ รอบก็มีต้นมะม่วงนะครับ มะม่วง แก้วขมิ้นหรือเขียวขมิ้นนะครับมะละกอนะครับ โค่นไปแล้ว 3-4 ต้นนะครับสำหรับมะละกอนะครับ ครับมะม่วงนะครับ ออกลูกมา3 ปี 4 ปีแล้วนะครับดกมากๆเลยนะครับ ต้นก็ยังไม่โตเท่าไหร่นะดกมากๆเลย มีคนมาเขามาเห็นนี่เขาอิจฉาเลยนะครับซึ่งดกมากนะครับ นี่คือต้นมะเขือที่ผมปลูกนะครับ นี่ ช่วงฝนชุกครับ มันแฉะฮะ ตายหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาปลูกเสริมใหม่นะครับกำลังเพาะกล้าอยู่ตอนนี้นะครับ ขนาดออกลูกแล้วนะครับยังตายเลยนะครับ ครับข้างๆรอบนี้ผมก็ปลูกตะไคร้นะครับปลูกตะไคร้เข้าไว้นะครับ ปลูกตะไคร้ไว้ล้อมรอบเลยนะครับ ก็ตะไคร้นะครับ ครับ ตะไคร้ก็ ราคาดีนะครับ8 บาทถึง15 บาทเลยนะครับ ตะไคร้ ปลูกทุกอย่างที่กินได้ใส่ทุกอย่างที่ว่างอยู่นะครับ ครับนี่ก็คือ มันแก่แล้วนะครับคือมันแก่แล้วนะครับ คือมันแก่แล้วตัดไม่ได้แล้วนะครับ ก็จะมา วิธีให้มียอดอ่อน ยอดสวย เก็บได้ต่อไปนะครับก็มาดูว่าผมจะหาทำอย่างไรนะครับนี่ก็แก่แล้วนะครับออกดอกจนแก่แล้วนะครับ เม็ดเขาก็ร่วงแล้วนะครับก็มาดูนะครับว่าผมจะทำอย่างไรนะครับ ครับคือให้ท่านทำแบบนี้นะครับก็คือตัดนะครับคือตัด ทำแบบนี้เลยตัดนะครับ ตัดออกนะครับเผื่อจะให้เขาได้แตกมาใหม่นะครับ นะครับ ทั้งที่มันก็ มี เม็ด ที่ร่วงไปก็ขึ้นแล้วนะครับนี่เขียวๆเป็นพืชเป็นแหน่นี่นะครับนี่นะครับ นี่ก็ที่ผมตัดนี่ก็คือว่าต้องการ เอาผลผลิต ไว้นะครับพอเขาโตแล้วผมก็จะเอาต้นเก่านี่ทิ้งนะครับ ถอนทิ้งออกไปนะครับนี่นะครับให้ทำอย่างนี้นะครับ คือการตัดนะครับ ตัดออกเลยนะครับ บางคนอาจมองข้ามครับเรื่องง่ายๆนะครับแต่ว่าถ้าท่านมองข้ามสิ่งนี้ไป นะครับถ้าท่านไม่ได้ใส่ใจตรงนี้ท่านก็อาจจะ ไม่มีกะเพรา ไว้กินเลยนะครับเพิ่งจะปลูกไว้ตามข้างบ้านก็ ดีนะครับหรือจะทำ ปลูกขายตามตลาดก็ดีนะครับตามตลาดนี่ส่วนมาก คนทำเขารู้ละนะครับนี่ก็จะ ให้มาดูนะครับคือผมตัดเสร็จแล้วนะครับผมตัดแล้วนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ มาให้ท่านได้ผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับ ที่ยังเขียวอยู่มันยังใช้ได้อยู่ครับอีกวันสองวันเดี๋ยวผมก็จะมาตัด ไปนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ให้ทำตามนี้นะครับ ไม่ต้องใช้คำว่าไปทำสาวทำอะไรนะครับเอา ภาษาพื้นบ้านภาษาตามเกษตรเรานี่แหละนะครับ ง่ายดีเข้าใจง่ายดีนะครับผมทำอะไร ต้องการความเข้าใจความง่ายนะครับที่สุดครับ ก็คลิปนี้ก็ขอฝาก ท่านผู้ชม ผู้ฟังช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำคลิป ต่อไปนะครับก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ